สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เป็นของเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่นะครับ คลิปนี้จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าครับผมเนาะเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ครับผมเพิ่นว่าอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะลองให้บนบ้างครับ เพราะว่าเพิ่นให้ล่างมาอยู่กับช่องผมมาประมาณ สอง ปีแล้วครับผมเนาะให้ล่างมาอย่างเดียวนะครับ สอง ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่อยู่กับช่องผมมานะครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่นะครับผม งวดที่แล้วนะครับ ล่างอย่างเดียวให้มาครับผมเนาะนี่ครับ ให้ เก้า กับ ศูนย์ ครับ เข้าที่ เก้า นะครับ เลขออกล่าง เก้าสี่ ครับผมเนาะให้เข้า เก้าสี่ ตรงๆนะครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่เสียตังค์ครับผมเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่อง ถามมาเยอะมากครับผมเนาะเลขลับสงขลาจะได้วันไหน วันที่ สิบห้า นะครับ วันที่ สิบห้า มาแจ้งเตือน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะวันนี้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับ อีก สอง วันนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะส่วนเลขวิ่งเชียงรายนะครับ เลขวิ่งเชียงราย เพิ่นแจ้งมาว่าวันที่ สิบสี่ ตอนบ่าย สี่โมงนะครับงวดที่แล้วให้มาครับผมเนาะสามตัวมา สอง ตัวครับ หก ออก ศูนย์หก ครับ ล่างออก เก้าสี่ ครับผมเนาะหกขึ้นบน เก้า ลงล่างครับ นี่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวงวดที่แล้วเข้าที่ เก้าสี่ ตรงนะครับ นี่ครับงวดที่แล้ว เก้าสี่ ตรงๆครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ล่างอย่างเดียวครับ ให้ หก กับ สอง ครับ เด่นที่ หก ครับ จับคู่ครับ หกหนึ่ง หกเก้า สองหนึ่ง สองเก้า นะครับ เน้นที่ หก ครับ ถ้าใครชอบเม็ดเดียวครับผมเนาะเพิ่นว่าเน้นที่ หกหนึ่ง นะครับ นี่ครับ แต่ว่าจะถิ่มสี่คู่นี้ครับผมเนาะถ้า สี่ คู่นี้เพิ่นว่าชอบ หกหนึ่ง มากครับผมนี่ครับ เอาโอเคครับผมเนาะมาดูเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่บนอย่างเดียวดีกว่าครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมเพิ่นโทรมาหาครับ เมื่อคืนนี้โทรมาหาครับผมเนาะเพิ่นว่าอยากแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผม เพราะว่าอยู่กับช่องมาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วครับผมเนาะเลขวิ่งที่มาจากเชียงใหม่เพิ่นให้ล่างอย่างเดียว แต่ว่างวดนี้งวดแรกนะครับ ให้บนครับผมเนาะเอานี่ครับผมเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาหาผมนี่ครับ ผมจดไว้นะครับนี่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ จากเชียงใหม่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียว บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวนะครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับผม เพราะว่าเพจปลอมเยอะมากเฟซปลอมก็เยอะมากครับผมเนาะ อย่าไปหลงเชื่อเด้อครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาครับบนอย่างเดียวครับผมให้งวดนี้งวดแรกนะครับนี่ครับเพราะว่า ชนมากครับผมเนาะ อยู่ช่องผมมาประมาณสองปีกว่าแล้วครับผม ให้ ล่างอย่างเดียวครับงวดนี้งวดแรกนะครับให้บนครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมนี่ครับบนนะครับ เด่นศูนย์รองหนึ่งครับจับคู่ครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้านะครับ ให้ศูนย์กับหนึ่งครับ เด่นที่ศูนย์ครับ จับคู่ครับ ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์ ห้าดูก่อนสิ นี่ครับตาลายครับเนาะนี่ครับ จดไปเมื่อคืนครับ แล้วก็ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้าครับ นี่ครับผมเน้นที่ตัวนี้เอ่ย เน้นที่ศูนย์ สามนะครับศูนย์ สามครับ เน้นที่ศูนย์ สามนะครับ ลงวันที่ ลงวันที่สิบหก ทับ เก้าทับหกเจ็ดนะครับ เอานี่ครับผมเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ให้บนมานะครับ งวดนี้ให้มาครับศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งเด่นที่ศูนย์ครับจับคู่ครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้านะครับเน้นที่ ศูนย์ สาม เม็ดเดียวครับเน้นที่ศูนย์ สาม เม็ดเดียวนะครับ ซึ่งศูนย์ สามครับผมเนาะ ถ้าศูนย์ สามใช่ไหม เอฟ ซี ภูเก็ตงวดนี้ให้วิ่งสามนะครับนี่ครับ ให้สี่ออกสี่หนึ่งให้หกออกหกเจ็ดให้ศูนย์ออกศูนย์หกงวดนี้ให้สามนะครับนี่ครับ เพิ่นจับคู่ให้ครับผมเนาะ ตรงกันที่ศูนย์สามนะครับ ตรงกันที่ศูนย์สามนะครับกับ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ ตรงกันที่ศูนย์สามนะครับ มาครับผมสำหรับใครที่ชอบเม็ดเดียวนะครับใครที่ชอบเม็ดเดียวครับผม เพิ่นแจ้งข่าวมาว่า สำหรับคนที่ชอบเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ชุดเต็มให้ไปแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าชุดคัดเน้นเม็ดเดียวครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ มีที่มาครับ จากเชียงใหม่ครับ จากเชียงใหม่ครับผม บนครับ ให้เม็ดเดียวครับศูนย์สามนะครับ บนให้เม็ดเดียวครับศูนย์สามนะครับ นี่ครับชุดเต็มนะครับ เม็ดเดียวศูนย์สามครับ ส่วนล่างครับ เม็ดเดียวครับหกหนึ่งครับ ล่าง หกหนึ่งครับ บนวิ่งที่ศูนย์นะครับ ล่างวิ่งที่หกครับ ล่างวิ่งที่หกนะครับถ้าใครชอบ เม็ดเดียวนะครับผมเนาะเพิ่นแจ้งเขามาครับผมเพิ่นว่าให้ผมทำแบบนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องหน่อยครับผมสำหรับคนที่ชอบ อาทุนน้อยครับผมเนาะนี่ครับผมทุนน้อยครับ ซื้อได้เม็ดเดียวนะครับศูนย์สามแล้วก็หกหนึ่งนะครับบนล่างครับ นี่ครับบนศูนย์สามล่างหกหนึ่งนะครับ สิบหกทับเก้าทับหก เจ็ดนะครับเอา โอเคครับผมเนาะ โอเคครับโอเค นี่ครับ ชุดเต็มบนนะครับศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้านะครับเน้นที่ศูนย์ สามนะครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ สำหรับชุดล่างครับชุดล่างครับผมเนาะนี่ครับ เด่นหก หก หนึ่งนะครับชุดล่างครับ งวดที่แล้วครับผมงวดที่แล้วล่างนะครับ นี่ครับเก้าสี่ตรงๆนะครับ ครับผมเนาะ ปกติกับผมเพิ่นให้แค่ล่างอย่างเดียวงวดนี้ก็ถือว่าโชคดีมากครับผมเนาะให้บนเป็นงวดแรกครับตั้งแต่อยู่กับช่องผมมาประมาณสองปีกว่าครับผมเนาะไม่เคยให้บนเลยนะครับงวดนี้งวดแรกที่ให้บนนะครับ นี่ครับเอา ก็ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม เดี๋ยว ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปเอาสามใบดีกว่ามา เห็นไหมสามใบเนี่ย ชุดเต็มด้วยเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม เอานี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาทั้งสามใบนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผม